สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วที่นี่ นิวแลนด์ฟาร์ม วันนี้ก็ถือโอกาสดีปล่อยแกะออกมาครับ จะมาให้ความรู้เรื่องของสายพันธุ์แกะตัวเมีย ปัญหาที่เกษตรกรเจอก็คือแกะตัวเมียของเขาไม่ค่อยโต นะครับ อันดับแรกขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ แต่อันดับที่2ที่ส่วนใหญ่จะ มองข้ามหรือว่าได้ข้อมูลมาผิดๆก็คือว่า เราปล่อยให้ตัวเมีย ทับ ก่อนอายุอันควร นะครับ ก็คือ อย่างแบบนี้ครับ พวกนี้จะอายุปีกว่า แต่บางฟาร์มเนี่ยหรือเกษตรกรบางท่านนะครับ ไซส์ อย่างงู้นนะครับนั่นนะ ไซส์อย่างตัวเนี้ยครับเนี่ย ก็ปล่อยให้ทับแล้ว ซึ่ง ตามหลักความเป็นจริงแล้ว อายุหรือว่าสัดส่วน body ยังไม่ได้นะครับ เราต้องเลี้ยงต่อที่ฟาร์มเนี่ย แนะนำ ผู้ที่มาเที่ยวไปหลายคนแล้วว่าเราเลี้ยง อยู่ ฟัน1คู่หรือว่าอายุ1ปีหรือปีนิดๆนะครับถึงจะปล่อยให้ทับ คือให้สมบูรณ์เพศเต็มที่ ถามว่าบางทีเราซื้อมาเราไม่รู้ดูตรงไหนดูที่ฟันก็ได้ครับ พอฟันได้ผัด1คู่ก็ปล่อยทับได้เลย แต่ถามว่า8เดือน7เดือนก็ท้องได้แต่ว่า ท่านจะเจอปัญหาเรื่องของการคลอดยากการทิ้งลูก แล้วท่านจะปวดหัวเพราะว่าสัตว์ของท่านมีสิทธิ์ตาย คลอดยากทิ้งลูกนี่ก็เป็นปัญหาแล้วครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่เดินอยู่เนี่ยครับเนี่ย ตัวเนี้ย ที่ฟาร์มจะเลี้ยงอีกประมาณ5เดือนนะครับ ถึงจะปล่อยให้ทับได้ 5-6 เดือน มันก็จะโตเท่าๆกับรุ่น เพื่อนๆของเขานะฮะ ลองดูครับเราต้องจัดการฟาร์มด้วยการ คัดไซส์อันนี้แม่พันธุ์ชุดนี้จะทับก่อน ไอ้ที่ไม่ได้ก็แยกฝูง ทำได้นะครับควรจะแยกฝูง ถ้าท่านไม่แยกฝูงท่านก็จะเลี้ยงแบบสเปะสปะ อ้าวเด็กๆไปกันแล้ว เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับเดี๋ยว ให้ความรู้ต่อ เดี๋ยวตามเด็กไปดูต่อครับสวัสดีครับ